สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ อยากจะมาหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ ในระหว่างการเดินทาง เทศกาลวันอีสเตอร์คือเทศกาลวันที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายหลังจากที่พระองค์ถูกฝัง เราอาจจะดีใจ เราอาจจะไปเยี่ยมผู้วายชน และเราเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะเป็นขึ้นมา แน่นอนครับ เราชอบรูปอุโมงค์ที่พระเยซูมีชัยชนะเหนือความตายที่อุโมงค์เปิดออก แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่พระเจ้า เร้าใจสะกิดใจผมในเช้าวันนี้ มีสิ่งหนึ่งที่ท่าน ต้องให้มันฝังอยู่ในชีวิตของท่านตลอดไป ท่านจะขุดออกมาไม่ได้ ท่านจะเปิดออกมาไม่ได้ คือพระวจนะ ของพระเจ้า ท่านต้องยอมให้พระวจนะของพระเจ้าฝังลงไปในชีวิตของท่าน อย่าไปแงะมันออกมา อย่าไปเปิดมันออกมาให้มันฝังจมลงไปในชีวิตของท่าน เพื่อที่ชีวิตของท่าน จะเติบโตเกิดผลอย่างมั่นคง ในพระวจนะของพระเจ้า พระองค์ต้องการให้เราฝังสิ่งนี้ ในพระคัมภีร์ภาษาไทยคำนี้อาจจะแปลว่าจงเข้าสนิทอยู่กับเราและให้ถ้อยคำของเราสนิทอยู่กับท่านนะครับ แต่ถ้าเราดูในรากศัพท์เนี่ย คำว่าสนิทนะครับ มีความหมายว่าให้สิ่งนั้นดำรงอยู่ที่ตรงนั้นอย่างมั่นคง พี่น้องพิมพ์มาดำรงอย่างมั่นคง ถ้าใครฟังคลิปนี้จบนะครับ ชีวิตของท่านคำว่าสนิทนะครับ ถ้าให้แปลแบบตรงๆก็คือคำว่าฝัง ฝังคืออะไร ดำรงอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง เราจะไม่เอาไปฝาก เราจะไม่เอาไปเก็บ แต่เราเอาไปฝังไว้ ให้พระวจนะของพระเจ้าฝังในชีวิตของเรา ดำรงอย่างมั่นคง แน่นอนครับ เราจะเราเป็นขึ้นมาจากความตาย เรามีชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องฝังไว้ในชีวิตของท่าน คือพระวจนะของพระเจ้า และฝังอย่างมั่นคงในชีวิตของท่าน มันถึงจะเกิดผล ทำไมชีวิตคริสเตียนหลายคนไม่เกิดผล เพราะว่าเราเอาพระวจนะของพระเจ้า มาหนุนใจ แก้ไขปัญหา มายึดมั่น มารับพระวจนะตอนที่ชีวิตมีปัญหา ตอนที่ชีวิตเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ใจ พระองค์หนุนใจ พระองค์เร้าใจ พระองค์ประทานกำลังและหนทางผ่านพระวจนะ เพราะนั่นคือหนึ่งรูปแบบ ที่พระเจ้าใช้พระวจนะของพระองค์เป็นโคมส่องเท้าในการดำเนินชีวิต ในการที่จะหนุนใจกลับมาหาพระองค์อย่างถูกต้อง จำดีๆนะครับคำนี้กลับมาอย่างถูกต้อง และเมื่อกลับมาอย่างถูกต้องแล้ว มีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งในชีวิตของเราทั้งหลายต้องฝังพระวจนะในชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะเกิดผล ไม่ใช่แค่ได้รับการช่วยกู้ ไม่ใช่แค่ได้รับการปลอบประโลม ไม่ได้ไม่ใช่แค่รับพระพรนะครับ รับการปลดปล่อย แต่ต้องรับพระวจนะเพื่อการเกิดผลอย่างมั่นคง ดังนั้นชีวิตของท่านต้องฝังพระวจนะไว้ อย่าขุดมันออกมา บางคนนะครับ ฝังพระวจนะไว้ในชีวิต สองวัน สามวัน ห้าวัน เดือนหนึ่ง แล้วก็ขุดออกมา เลิกแล้ว ไม่ทำแล้ว พี่น้องครับ อย่าขุดพระวจนะของพระองค์ออกมา เราฝังพระองค์ไว้ให้เป็นที่ระลึกว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย เรามีชีวิตใหม่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านไม่ควรขุดออกมาเลย คือพระวจนะของพระเจ้า ฝังไว้ครับ ฝังไว้ให้เป็นเนื้ออันหนึ่งอันเดียว ในชีวิตของท่าน และให้พระวจนะนั้นเกิดผลในชีวิตของเราทั้งหลาย ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ